เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา นายอุ่นเรือน คำพิโลนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมได้เดินทางมาให้กำลังใจ และร่วมมาเชียร์นักกีฬาฟุตบอลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาในการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่ริมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่แตง โดยมีนายอำเภอแม่ริม และนายอำเภอแม่แตงได้ให้เกียรติเข้าร่วมชมและร่วมเชียร์ณสนามฟุตบอล และโรงเรียนแม่ริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนาน พร้อมกันนี้ท่านกำนันอุ่นเรือนคำพิโล นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ ได้เตรียมที่จะมอบเงิน ให้แก่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง 25 อำเภอเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย ในวันที่ 10 สิงหาคม 2567 ที่จะมาถึงในเดือนหน้านี้อำเภอละ 10,000 บาท
งานล้านเอ็กโป 2024 วันที่ 8 ถึง 14 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์ประชุมแสดงอสินค้านานาชาติ จังหวัดเชียงใหม่ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานพิธีเปิด พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอนและพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงาน โดยมีกงสุลต่างประเทศหัวหน้าส่วนราชการรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนคณะสื่อมวลชนและผู้ประกอบการต่างๆไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก นายสมศักดิ์อ่อนอ้นชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ได้รับเชิญให้นำสมาชิกช่างฟ้อนลูกเสือชาวบ้านไปฟ้อนพิธีเปิดงานชุดเพลง เอิ้นขวัญ และหลังพิธีเปิดอีก2ชุดเพลง นำโดยยแม่ครูศิรานุชอ่อนอ้น นอกจากนี้ยังนำสมาชิกช่างฟ้อนไปร่วมฟ้อนในเวทีข่วงวัฒนธรรมเวทีหอการค้า และลานเวทีสาธารณสุขรวม 3 วันเพื่อความสนุกสนานและสนับสนุนงานล้านนา เอ็กโป 2024 ของจังหวัดเชียงใหม่ขอขอบคุณทุกท่าน